ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Resident Evil 4 Remake ด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ Chainsaw Demo นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดู spoil แล้วก็ยังไม่ดู วิธีการเล่นมาเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าผมเป็นแฟน Resident Evil 4 ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือผมชอบ Leon นั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นภาค 4 จบสักทีนะครับ คือเคยเล่นภาค 6 เคยเล่นภาค 5 แต่ว่าไม่เคยเล่นภาค 4 จบจริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนั้นตอนเด็กๆมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ ภาค 4 เป็นเวอร์ชันที่น่ากลัวมากสำหรับผมในตอนนั้นนะครับ แต่ปัจจุบันก็ มีเวอร์ชันรีเมคแล้วนะครับ ก็อาจจะได้มาเล่นกันในอนาคตเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือลอง demo ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเล่นยังไงแปลผิดยังไงขออภัยด้วยกันนะครับผม โอเค ก็ หวังว่าจะไม่ lag นะ คิดว่า อันนี้ผมขอได้เล่นจอยนะครับ ก็ไปลุยกันเลยแล้วกัน let's go New game ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะว่าผมจะซื้อเกมตัวจริงมาเล่นหรือเปล่า แบบตัวเต็มมานะ คือด้วยความที่เป็นแฟนอ่ะ ก็อาจจะซื้อมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
September 30th, 1998. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to.
โอ้หล่อมากลีออน โอ้ my god ผมจะใส่คำแปลไว้ด้านล่างให้แล้วกันนะครับ เพราะผมแปลไม่ค่อยเก่งอะเนาะ ก็ 6 ปีมาแล้วนะครับ หลังจากที่ Leon S. Kennedy ได้รอดจาก Raccoon City นะครับ โอเค ก็ได้ทำงานกับ US Special Agent นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษของ US ตอนนี้นะครับ ก็ได้ภารกิจ จากประธานาธิบดีมานะครับ ว่าลูกสาวของท่านประธานาธิบดีหายตัวไปนะครับ ให้ ลีออนเนี่ยมาหาที่หมู่บ้านแถวฝั่งยุโรปนะครับ ประมาณนั้นเหมือนจะโดนลักพาตัวไปประมาณนั้นนะครับ Chapter 1 โอ้เริ่มงี้เลยเหรอ ถามจริง See what taking so long See what taking so long คืออะไรวะ โอ้ โอ้ เท่มาก เดินย้อนได้ไหมนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อันนี้ถ้างั้นแปลว่าอันนี้คือฉากแรกของเกมเลยอะดิ อ๋อ เดี๋ยวนะ แล้ว คือเริ่มมาอย่างนี้คืออะไรอ่ะ ก็คือ ถ้าเป็นในเรื่องปกติก็คือเราจะต้องลงจากรถเพราะว่ารถมันติดใช่ไหม อันนี้คือ เขาน่าจะทำธุระกันหรือเปล่า เราก็เลยต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ถ้าผมเล่นจอยแล้วมองไม่เห็นยังไงหรือว่าดูยากไปไงขออภัยด้วยนะครับอู้แต่บรรยากาศโคตรน่ากลัวเชี่ย ขอเสพบรรยากาศก่อนนะครับ โอ้ อันนี้เข้าไม่ได้เหรอ เข้าไม่ได้ฮะ โอ้แต่บรรยากาศแม่งโคตรได้ โอ้อีกา ถือปืนได้ปะไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้วิ่ง กดL1 เพื่อวิ่งเอา R1 R1 เพื่อวิ่งโอเค จะจำไว้ โอ้มี stamina ไหมเนี่ย โอ้แต่วิ่งคล่องตัวมากเลยอ่ะ อันนี้ไปได้ไหม มีรวดอยู่ ไปไม่ได้เสียงอะไรเสียงอีกาเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้ผมใช้จอยอาจจะไม่ถนัดนิดนึง
How far could he have gone?
พวกเขาไปไหนกันแน่นะเนี่ย อะไรอ่ะ กวางเหรอ โหกวางกูจะติดเหลืองไหมเนี่ยโอ้ my god โอ้อย่างมืดขออภัยสำหรับความมืดด้วยนะผมไม่ได้ปรับนะครับ อุ้ยตกใจกด O crush กด O แค่ครั้งเดียวเหรอ อ๋อแค่ครั้งเดียวไม่ต้องโหโอเค โอ้ นี่คืออะไร โอ้กระต่าย ฮะ เดี๋ยวนะฮะแป๊บนะ โอ้ขยะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ บ้าน โอเคไม่มีอะไร น่าจะไม่มีนะคิดว่า โอเคไม่มี อันนี้กด X เข้าไปได้เลยเหรอ โอเคลุยเลยแล้วกัน โอ้จอยสั่นด้วยแม่งเอ้ย โอ้บรรยากาศแม่งโคตรได้
Anyone home?
มีใครอยู่ไหมครับ ทางที่ดีเราต้องสำรวจบ้านให้ครบก่อนนะครับ มีใครข้างในปะhas อะไรวะเนี่ย ภาษาอะไรวะ has friend อะไรวะอ่านไม่ออก ผมว่าเราควรเปิดหน้าบ้านก่อน ไปเปิดหน้าบ้านก่อนแล้วกัน อุ้ยอุ้ยตกใจ เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไร ฮะ Crude Charm เครื่องราง Judgment in Night ความยุติธรรมในยามมืด ได้รับเบาะแสได้รับไฟล์ โอ้ อันนี้ออกได้ไหม อ้าว เอาเนื้อเรื่องเลยเหรอ อ้าว จบแล้ว ไม่ได้ดูอีกห้องหนึ่งขอโทษครับ อุ้ย ตกใจ โอ้
Sorry to barge in like this.
ขอโทษที่เข้ามาอย่างนี้นะครับ พูดหลังลงวะ
Busco a un policía. Vino aquí?
เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแถวนี้บ้างไหมครับ ไม่คุยกับกูอีก ฮะ โอ้โอ โอ้โอ้ โอ้ชุด ไอเดี๋ยว ทำอะไร เตะยอดไปดิ มา อุ้ยคอหักเลย โอ้ เฮ้ย ยังมีคนรอดอยู่ อยู่ข้างบนเหรอ อัน นี้อะไร Hunter Lodge Key บ้านของนักละนี่ไม่ดีละ ใช่ไม่ดีเลยล่ะ นี่คืออะไร
Man, that stinks.
บ้าเอ้ยนี่หน้าแหวะชะมัด โอ้ นี่คืออะไร ไพ่ไม่ใช่ไพ่ตาเจ้าหน้าที่ตำรวจNational Police Corps Mario Fernandez Castano เป็นเจ้าหน้าที่ที่มากับเราเนี่ยแหละ ประตูนี้เหรอ อ๋อ อ๋อแสดงว่าเราเข้ามาประตูนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมถึงเราเปิดไป โอเค use โอ้โห my god กูถามจริง กูถามจริง กูถามจริงดิ ไม่เอาได้ไหม ไม่เล่นงี้สิ ไม่เอาไม่ชอบที่มืดไม่เอา อุ้ย นี่เสียงหายใจด้วย เสียงอะไรวะ เสียงวิทยุเหรอ เอาละมึง โอ้โหมืดมืดอย่างนี้ มืดมืดอย่างนี้
Hey.
เฮ้ย กลัวไม่น่ารอดกลัวไม่น่ารอด นั่นไงล่ะ
I read you. What's your situation?
สถานการณ์เป็นยังไง
<sighs>
ไม่ไง
The hell's going on?
เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย ผมว่ามันต้องเหมือน Resident 2 แน่เลย Escape from the Hunter Lodge ออกจากบ้านของนักล่า Ready to weapon โอเค และ shoot โอเค แสดงว่าคุณต้องสู้แล้วสินะ โอ้ยอย่าบังอย่าบัง มีอะไรสำรวจอีก ไม่รอด โอเค
What was that?
อะไรอะ ถือปืนรอเลย อุ้ยอุ้ย
Fucking way.
ไม่มีทางไม่มีทางไอ้เดี๋ยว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  กดไลค์กดไลค์R2 R2 เออ เออ โอ้โหแม่งก็ยิงยาก มาก
This just keeps getting worse.
นี่มันจะแย่ขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ย เอาละมีดเราอะ เฮ้ยเสียงอะไร มาอีกเหรอ แต่ไง แสดงว่ามาอีก วู้ฮู้ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้ว เอาเฮ้ย เตะได้ไหมเตะได้ไปกันล่ะ เตะได้เตะได้ไปกันล่ะ อยู่แล้วอยู่แล้ว ชั้นสองชั้นสองชัวร์ๆชั้นสองแน่ๆ ชั้นสองไป โอเค โอ้แม่งโคตรน่ากลัวเลย อะไรวะเนี่ย โอ้เลียนดูเอ้ย
Bruce.
รูส
This is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
ฮานิเกน
President's daughter, Baby Eagle.
ลูกสาวประธานาธิบดีอยู่ เนี่ยแหละ
It's likely she's in this village.
เหมือนจะถูกพาไปที่หมู่บ้าน
Our intel was correct then.
งั้นข้อมูลก็ถูกต้องนะสิ
Well done.
Need a location on a nearby lake.
ต้องการ location ที่ใกล้ๆแม่น้ำ
She may have been taken there.
อ่ะ
Copy that. I'll see what I can find.
ได้เดี๋ยวหาให้
Hurry up.
เร็วหน่อยนะ
Something's happened to people here.
มีอะไรเกิด ขึ้นกับคนที่เนี่ย
My escorts are...
คนขับรถฉัน อุ้ยเชี่ย
Gotta go. Talk later.
ต้องไปละ ค่อยคุยนะ อ๋อเออ
I'll let myself out.
ออกเองก็ได้วะ ฮู้ ลงมาเด้ ลงมาเด้ ไม่ลงเลย ไม่ลงเฉย Head to the lake ไปที่แม่น้ำ ไม่มาจริงเหรอนาย โอ้ยแย่ว่ะ กระสุนเหลือนัดเดียวไอ้บ้า ไอ้บ้า กระสุนเหลือนัดเดียวขอกระสุนหน่อยครับมีกระสุนแล้วครับ ขอกระสุนหน่อย ไม่มีกระสุน โอ้สวยมากอ่ะจริง เฮ้ยผมมีสิทธิ์จะซื้อเกมนี้มาเล่นนะเนี่ย มันต้องมี นั่นไง gunpowder อ๋อเป็นค้ากระสุนเงี้ยวเหรอกด R2 มา slash โอเคท่านี้ก็คือจะถือ ยิงไม่ได้ปืนกระสุนหมด ก็ slash เอา อ๋อได้กี่ combo อ่ะ1 2 3 4 1 5โอ้กระสุนโอ้ยคิดถึงจังเลย Red Eagle นี่ลงไง โอเค reload แล้วแล้วก็ยังไงเอ่ย เสียงอะไรวะ เสียงอีกาใช่ไหม save ไม่ได้ Gunpowder เฮ้ย เสียงคน เสียงคน ผมว่าต้องเจอแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงมีอยู่ทางขวา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป ขอเอาไว้ซ้ายด้วยกัน โอเค ส่วน8นัด เดี๋ยวนะ อาจจะเดินช้านิดนึงนะครับพอดีผมต้องการสำรวจแมปไม่ใช่อะไร กับดักสุนัขอ๋อ แสดงว่ามีสเตลเหรอ เวรกรรม ไม่ไงไม่โดน อย่าดีล่ะ ดีจ้า ว่าตายเลยทีเดียว วิอะไรอะ วิอะไร ไม่ตายอะแทงแม่ง จ้วงกับพื้นเป็นไงล่ะ ดูท่าจะมันแฮะ <laughs> ดูท่าจะมันแฮะ อ้าว What the fuck I should
Damn it.
บ้าเอ้ย กับดักกับพื้นด้วย เฮ้ย สวัสดีจ้าลุง เฮ้ยไม่สน ไม่จะ
Yeah.
Flash grenade ของครับ Red Herb ของครับ Change weapon อ๋อนี่ไง ขวาเล็งโอเค ไม่ใช่ขวากดเล็ง โอเคโอเคกันเลยกันเลย กระไดไหมเช็คก่อนเดี๋ยวเหยียบอีก อุ๊ยอะไรอ่ะ หัวคนไม่ยังเงย ไป อุ๊ยหัวร่วง หัวร่วง ไม่ยังเงย ไปเฮ้ยถึงแล้วหมู่บ้าน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตำรวจ ที่มากับเรา Shit เวรเลย แม่งไงเผาทั้งเป็นไอ้บ้า มีอะไรให้ดูอีกไหม ต้องดูก่อน นะเผื่อมีอะไรให้เราสำรวจอีก จะไม่มีละ เอาไงอะ เอาไงต่ออะ ให้ทำอะไรอะ อันนี้คือให้ทำอะไรต่อ บุกเข้าไปเลยเหรอ เลยเหรอ เลยเหรอ เปิดก่อนได้เปรียบ
Here we go.
Here we go Here we go โอ้ยเว้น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  ไฟเดียบ๊อบโอเคภารกิจบอกให้สู้ให้หมด โอ้ยออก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 ขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคผสมสมุนไพรผสมสมุนไพรผสมสมุนไพรก่อนผสม แล้วกูไม่มีสมุนไพรคืออะไรกูไม่มีสมุนไพร โอ้ยนี่ไง first spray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  แม่งไง เดี๋ยวจะโอ้ยแม่งเอ้ย มีดมีพังด้วยเหรอวะ
Give me a break already.
เฮ้ย อย่ามายุ่งกับกรู ไอ้จ่อยยากจังวะเอ้ย อา ไอ้ไง ไง
Next.
โอ้ย อย่า เอ้ย อย่า แม่งกระสุนกระสุนมาเอ้ยขอโทษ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 มาดิมาดิมาดิ เจ๊ใจเย็นนะเจ๊ อย่า เวทไอ อาสอน What the fuck เลยเหรอเลยเหรอเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ Oh my god เลยเหรอเลยเหรอเลยเหรอ โอเคโอเคโอเคกินเถอะโอเคแล้วเดี๋ยวหยุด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 เลยหยุดเลยหยุดเลย ขอยาก่อนนะ crafting เป็น อันนี้ใช่ ยาแดงก่อน เฮ้ย แม่งไอ้ เว้ยเอ้ย แม่งไอ้ เดี๋ยวนะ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 เราเข้าบ้านเราเข้าบ้านเราเข้าบ้านเข้าบ้านสักหลังนึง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  นี่ละ โอ้ย โอ้ยเวรกรรมไอ้อ้า โอ้ยอ้า แม่งไอ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เพิ่ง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  แม่งไอ้ อุ้ยกูโดนไหมเนี่ยกูโดนไหมโอเคไม่โดน บ้านหลังไหนมี shotgun วะบ้านหลังไหนมี shotgun วะ บ้านหลังนี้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 เข้าก่อนเข้าบ้านหลังนี้เข้าบ้านหลังนี้ก่อน โอเค เข้าบ้านหลังนี้ก่อน เอ้ยล็อกโอเค ชั้นสอง หวยเรื่อย หวยเรื่อย
Oh, you gotta be kidding me.
มึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆกำ เอาให้ เร็ว
My lucky day.
lucky day ซะด้วย มีอะไรให้หาไหมได้หาไหม ไว้เดสเปรย์โอเค กระสุน โอเค โหโหโห ชั้นสอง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  Hand grenade
Oh, you gotta be kidding me.
โอ้ย อ้าเป็นไง เดี๋ยวนะ งั้นก็ มิกซ์ไปก่อนเลย ถ้างั้นก็ มีดพังชิบหายแล้วไง เฮ้ยขอโทษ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  ไปแล้วจ้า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  ย่า ฮะ
Huh?
ฮะ
La campana.
โอ้ โอ้
Hay que obedecerla.
Él nos invoca.
โอ้ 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 อุ้ย
Tenemos que servir al Lord Saddler Todopoderoso.
โบช่วยชีวิตอย่างนั้นเหรอ
Where's everyone going? Bingo?
Resident Evil 4 โอ้จบแค่นี้โอเค ก็กล่าวไว้แล้วแหละว่าน่าจะจบแค่นี้นะครับโอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยสนุกอยู่นะทำเป็นเล่นไปผมว่าสนุกมากเลยนะเอาจริงน่าซื้อมาเล่นนะจริงๆตอนเนี้ย น่ากลัวไหมน่ากลัวสนุกไหมสนุกมาก ก็เอาเป็นว่าขอจบ demo ไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมเจอกันคลิปหน้านะครับหรือไลฟ์หน้านะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมเจอกันจ้าบ๊ายบาย